ตำราพิชัยสงครามก็ถือว่าเป็นหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ กลยุทธ์ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีการรบต่างๆ อาทิเช่นการรุกการตั้งรับการแปรขบวนทัพ การใส่อุบายทำลายข้าศึกเป็นต้น และในสมัยต่อมาได้นำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจเพื่อแสวงหากำไร หาความมั่งคั่งให้แก่ตนเองหรือบริษัทก็หลาย ซึ่งทุกวันนี้โลกของเราถูกควบคุมผูกขาด ของคนในการจัดสรรบริหารทรัพยากรของโลกของคนบ่กี่กลุ่ม ที่วางหมากวางกลยุทธ์เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้แก่ตนเอง คนโตเล็กๆฐานะยากจนหรือผู้ด้อยโอกาสย่อมสร้างโอกาสสร้างความมั่งคั่ง ความมั่นคงให้กับตัวเองนั้น ยากมาก อาจจะเป็นเพียงม้าใช้ตัวหนึ่งอยู่ในกระดาน ถ้าท่านสังเกตการเล่นหมากฮอตหมากล้อมหมากรุกนั้น ย่อมมีกลยุทธ์ยุทธวิธีมีสูตรการเดินที่แน่นอน ตายตัว มีวิธีเดินหมากแก้หมาก เยอะมาก จนเราบ่สามารถจะจำได้เบิด แต่ถ้าผู้ใดจำสูตรได้หลายหรือ ใช้ เอ ไอ มาช่วย ซึ่งเขามีหน่วยความจำที่หลายกว่าและก็การประมวลผลที่ดีกว่ามนุษย์ เมื่อเราเดินหมากตัวแรกเขาก็สามารถแก้หมากของเราและก็ผลลัพธ์ที่เราสู้ได้ก็ แค่เสมอกับแพ้ โอกาสที่จะชนะนั้นยากมาก ดังนั้น ข้อมูลหรือฐานข้อมูลจึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ และ จำเป็นสำหรับใช้ในการวางกลยุทธ์ยุทธวิธีทางด้านการปกครอง และธุรกิจหรือด้านอื่นๆจากสังเกตการเปลี่ยนแปลงโลกของผม ทุกวันนี้มนุษย์ของเราได้ใช้ข้อมูล ข่าวสารสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์หรือแสวงหาประโยชน์ซึ่งกันและกัน ยุยงให้เกิดความแตกแยกเพื่อเข้าไปแทรกแซงหาผลประโยชน์ในการสร้างความน่าเชื่อถือความชอบธรรมให้กับตนเอง วางหมากวางกลยุทธ์ มียุทธวิธีการชี้นำต่างๆนานา เพื่อให้มนุษย์ของเรา เชื่อเพราะเหตุจากความกลัว เชื่อเพราะ เหตุจากเขาเล่าให้ฟังเชื่อเพราะเหตุจากกิเลสตัณหาและอุปทาน เนื่องจากบ่มีความรู้บ่มีข้อมูลบ่ทราบถึงข้อเท็จจริง หลงในอวิชชาทำให้หลงกลเล่ห์เหลี่ยมของผู้มีความประสงค์บางสิ่งบางอย่างจากเราดังนั้นผมอยากแนะนำตำราพิชัยสงครามของพระพุทธเจ้าที่เราควรจะศึกษา เมื่อเรานำไปปฏิบัติแล้ว ย่อมจะเป็นผู้วางตัวและก็จิตเป็นกลาง เป็นเกราะป้องกันภัยของตนได้เป็นอย่างดี เสริมบารมีสร้างความน่าเชื่อถือ ทำให้คนเคารพศรัทธา เป็นที่น่านับถือ และสร้างความมั่นคงให้กับเรา โดยที่บ่จำเป็นต้องมั่งคั่งก็อยู่ได้ เพราะมีธรรมของพระพุทธเจ้าคุ้มครอง และธรรมที่สอนถึงเรื่องตำราพิชัยสงคราม ซึ่งเป็นธรรมอันยอดเยี่ยม ที่บัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรคหน้าหนึ่ง พรหมชาติสูตรซึ่งพระพุทธองค์ทรงแจกแจงประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้าอันเป็นดุจตาข่ายไว้ ที่ชื่อว่า ข่ายแห่งธรรม พอพระองค์ตรัสถึงแบบแผนและก็ลัทธิธรรมเนียมอันเป็นดุจตาข่ายไว้ ที่ชื่อว่าข่ายแห่งทิฏฐิ เพราะพระองค์ทรงแจกแจงทิฏฐิอันเป็นดุจตาข่ายที่ผูกมัดผู้ที่มีความเชื่อลัทธิเหล่านี้ไว้ และผมเชื่อว่าตำราพิชัยสงครามสำหรับผู้ที่ศึกษาหรือฟังสูตรนี้แล้ว สามารถพิชิตเทวปุตตมารคันธมาร มัจจุมารหรือกิเลสมาร และมนุษย์ได้ และพระสูตรนี้ได้อธิบายถึงเหตุปัจจัยเริ่มต้นจากสุปยปริพาชกกล่าวติเตียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลายอย่าง ส่วนพรหมทัตมานพผู้เป็นศิษย์ของเขากลับกล่าวยกย่องพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์หลายอย่างเช่นกัน ซึ่งอาจารย์กับศิษย์มีถ้อยคำขัดแย้งในลักษณะตรงกันข้ามอย่างนี้ น่าอัศจรรย์จริงครับผมบ่เคยปรากฏเลย พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องก็ได้ตรัสสอนธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลายถึงวิธีปฏิบัติเมื่อมีคนติเตียนหรือยกย่องพระรัตนตรัยว่า หนึ่ง ถึงพวกคนอื่นจะพึงกล่าวติเตียนเรากล่าวติเตียนพระธรรมหรือกล่าวติเตียนพระสงฆ์ก็ตาม พวกเธอบ่ควรผูกอาฆาตแค้นเคืองขุ่นใจคนพวกนั้น ถ้าโกรธเคืองหรือบ่พอใจพวกเขาพวกเฮากะสิประสบอันตรายเพราะความโกรธเคืองนั้นได้ อันหนึ่งพวกเฮาก็จะรู้ได้หรือบ่ว่าที่พวกเขาผู้นั้นเป็น เรื่องถูกหรือผิดซึ่งคำติเตียนนั้นถ้าเป็นเรื่องบ่จริงก็ควรชี้แจงให้เห็นชัดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องบ่จริงบ่ถูกต้อง บ่มีและก็บ่ปรากฏในพวกเฮา สอง ถึงคนพวกอื่นจะพึงกล่าวยกย่องเฮากล่าวยกย่องพระธรรมหรือกล่าวยกย่องพระสงฆ์ก็ตาม พวกเธอบ่ควรทำความรื่นเริงดีใจหรือกระยิมใจต่อคนพวกนั้น ถ้าพวกเธอทำความรื่นเริงดีใจหรือกระยิมใจต่อพวกเขา พวกเฮาก็จะประสบอันตรายเพราะความรื่นเริงดีใจนั้นได้เช่นกัน คำยกย่องนั้นถ้าเป็นเรื่องจริง พวกเฮาควรยืนยัน ให้เขารู้ชัดลงไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถูกต้องมีอยู่และก็ปรากฏในพวกเรา เมื่อมีการกล่าวยกย่องตถาคตก็คือพระพุทธเจ้าเนาะก็พึงกล่าวด้วยเรื่องเล็กน้อยต่ำต้อยเพียงเรื่องระดับศีลเท่านั้น คือ หนึ่ง จุลศีลก็คือศีลอย่างเล็กน้อย หมายถึงศีลที่มีระดับพื้นฐานที่ควรประพฤติงดเว้น เพื่อขจัดอกุศลอย่างหยาบเช่นการงดเว้นจากฆ่าสัตว์จากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของของเขา ละประพฤติกรรมอันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ เว้นขาดจากการพูดเท็จจากคำหยาบ พูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเว้นขาดจากการรับทองและเงิน การรับสินบนการหล่อลวงและการตลบตะเลงเป็นต้น สอง มัชฌิมศีล ก็คือศีลอย่างกลางที่ควรประพฤติงดเว้น มีความละเอียดขึ้นมาจากจุลศีล เช่นเว้นขาดจากการพากพืชข้ามและพูดข้ามการบริโภคของที่สะสมไว้การเล่นที่เป็นข้าศึกแก่กุศลจากการขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท จากการพูดแก่งแย่งกันจากการพูดหลอกลวงและการพูด เลียบเคียงเป็นต้น สาม มหาศีล ก็คือศีลอย่างใหญ่ ศีลที่มีระดับสูงสุดที่ควรประพฤติงดเว้นและเพื่อเป็นการขัดเกลาจริยวัตรให้มีความละเอียดปลอดจากอกุศลอย่างยิ่ง เพื่อยังประโยชน์แก่การดำรงสมณเพศ โดยทรงเตือนให้ภิกษุทั้งหลายเว้นจาก ดำรงชีวิตด้วยมิจฉาชีพ คือถ้อยคำที่พระบ่ควรพูด จึงจัดเป็นติรัจฉานนกถาคือถ้อยคำที่ขวางหรือขัดกับสมณะสารูป และวิชาที่ขวางหรือขัดกับความเป็นพระโดยทรงชี้ว่าพระองค์ปฏิบัติศีลเหล่านี้จนเป็นที่สรรเสริญของชาวโลก และศีลเหล่านี้จะเป็นแนวทางการปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์ให้ได้ปฏิบัติต่อไป ส่วนรายละเอียดธรรมข้อความท่อนต่อไปว่าด้วยเนื้อหาข่ายแห่งทิฏฐิ ที่พระองค์ทรงแจกแจงทิฏฐิในพระสูตรนี้ อันเป็นดุจตะข่ายที่ผูกมัด ผู้ที่มีความเชื่อจากลัทธิเหล่านี้ได้แก่ สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้เป็น นักตรรกะ ผู้ที่ให้เหตุผลตามแนวของตรรกศาสตร์มีสี่จำพวกคือ อนุสติกะ อนุมาน จากข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ ชาสละ อนุมานโดยการระลึกชาติ ลาภิตกิกะ อนุมานจากประสบการณ์ภายในของตน และสุติตกิกะ อนุมานโดยใส่เหตุผลล้วนๆ และนักอภิปรัชญาผู้ที่ให้เหตุผลโดยการคาดคะเนความจริง เอาจากการเทียบเคียงจนพอใจถูกใจเรายึดถือเป็นทฤษฎี เช่นคาดคะเนในเรื่องที่เกี่ยวกับปฐมเหตุของโลกและจักรวาล ผมกะบ่ขอนำมาอธิบายขยายความเพื่อให้เกิดความเห็นต่างและเกิดความขัดแย้งทางความคิด เพราะว่าประเทศเราเป็นประชาธิปไตย ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพและก็ความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น การใช้สิทธิหรือเสรีภาพ เช่นว่านั้น บ่ให้กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และบ่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น และต้องเคารพและบ่ปิดกั้นความเห็นของคนอื่น และในสถานการณ์บนความเห็นต่าง ความขัดแย้งทางความคิดของประเทศไทยเฮาหรือว่าของโลกก็ตาม ในตอนนี้ยุคนี้มนุษย์เฮาโลกของเฮาได้พัฒนามาไกลด้วยหลักการเหตุและผล มีอารยธรรม มีศาสนา มีพระศาสดาเป็นผู้ชี้นำทาง มีธรรมะคือความจริงอันประเสริฐ มีศีลที่เป็นแนวทางปฏิบัติในการวางตนและจิตเป็นกลาง เฮาสามารถนำธรรมะของพระองค์มาใส่เป็นแนวทางเดินในชีวิต คือจงอย่าให้มีความโกรธเคืองหรือบ่พอใจ ผูกอาฆาตแค้นเคืองขุ่นใจ เมื่อมีผู้มาติเตียนตัวเฮาหรือจงอย่าให้มีความยินดีหรือเหลือง เมื่อมีผู้มาสรรเสริญตัวเฮา ซึ่งถ้ามีความเกิดโกรธหรือความยินดีในคำติเตียนหรือคำสรรเสริญแล้วก็จะประสบอันตรายนั้นได้ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้หรือว่าเขาพูดนั้นถูกหรือผิด ซึ่งคำติเตียนหรือคำสรรเสริญนั้นก็ถ้าเป็นเรื่องบ่จริงก็ควรชี้แจงให้เห็นชัดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบ่จริงบ่ถูกต้องบ่มีแล้วก็บ่ปรากฏในตัวเฮาหรือถ้าเป็นเรื่องจริงเฮาก็ควรยืนยันให้เขาฮู้ชัดลงไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงถูกต้องมีอยู่แล้วก็ปรากฏในตัวเฮา ซึ่งหลักการชี้แจงข้อเท็จจริงเหตุและผลก็ควรยึดมั่นในหลักศีลหรือกฎหมายก็จะมีกฎหมายในประเทศและระหว่างประเทศเป็นกรอบแนวทางสายกลางปฏิบัติบ่ให้เกิดละเมิดสิทธิของผู้อื่นและประเทศอื่น ถ้าเฮาบ่มีศีลและกฎหมายเป็นกรอบเป็นแนวทางปฏิบัติแล้วย่อมนำไปสู่ความเสื่อมเกิดความขัดแย้งหาข้อยุติหรือข้อสิ้นสุดบ่ได้จะเกิดปัญหาผู้มีอำนาจกว่ามีกำลังกว่าเข้าไปใส่กำลังเอารัดเอาเปรียบละเมิดสิทธิผู้อื่นเวลาเฮาสิตัดสินคดีพิจารณาให้ความเป็นธรรม ก็ มันยากอยู่ครับผม ดังนั้นการวางตนและจิตเป็นกลางต้องมีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าโดยการตั้งจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผุดพองโดยการรักษาศีล ละเว้นกิเลสปราศจากความเศร้าหมอง ประกอบอาชีพด้วยกุศลธรรม ตั้งมั่น บ่หวั่นไหวจงน้อมจิตไปเพื่อเข้าถึงฌานเพ่งพิจารณาอารมณ์แยกเหตุปัจจัย การเกิดดับจากขันธ์ห้า เกิดสมาธิ ภาวะจิตสงบประณีตแล้วเข้าสู่ญาณเกิดปัญญา ก็จะได้รู้ชัดความจริงเป็น จริงด้วยการตรึกตรองจากจิตเป็นกลางดังพระพุทธเจ้าเห็นธรรมะ ความจริงอันประเสริฐเช่นไรเราก็จะเห็นเช่นนั้นเช่นกันครับ